กิจกรรมสืบเสาะระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ่อบุโปโล เรื่องปลาส้มแสนอร่อย จัดทำโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูที่ปรึกษากิจกรรม นางนพรัตน์เทศไทย ที่ปรึกษาการจัดกิจกรรมและโครงงาน นางวิจิตราทับซ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อบุโปโล ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ่อบุโปโล จัดกิจกรรมการจัดการประสบการณ์ให้เด็กนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยได้นำตัวอย่างจากโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มาบูรณาการและต่อยอดจัดกิจกรรม ส่งเสริมประสบการณ์ให้เด็ก ซึ่งตลอดระยะเวลาดำเนินการหลายปีที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียนได้รับพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาเป็นอย่างดี กิจกรรมสืบเสาะเรื่องปลาส้มแสนอร่อย ที่มาของกิจกรรมสืบเสาะจากการที่มีผู้ปกครองนำปลามาฝากครูและมาขายที่โรงเรียนบ่อยๆ ประกอบกับอาหารกลางวันของนักเรียนจะมีเมนูจากปลา เด็กและครูร่วมกันสนทนาเรื่องปลาว่าจากที่เรารับประทานปลาเป็นประจำ และจากที่บ้านของเด็กส่วนใหญ่ชอบหาปลาในสระ เนื่องจากหมู่บ้านมีหนองน้ำในหมู่บ้าน หมู่ที่ 9 ตำบลไก่คำ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ นักเรียนจึงเกิดข้อสงสัย จากที่เด็กและครูสนทนาร่วมกัน เด็กๆสนใจเกี่ยวกับเรื่องปลา ที่เด็กได้พบเห็นในชีวิตประจำวัน และสรุปได้ 3 คำถามดังนี้ อวัยวะของปลามีอะไรบ้าง ขั้นตอนการทำปลาส้มทำอย่างไร จะรู้ได้อย่างไรว่าปลามีรสเปรี้ยว จากคำถามที่เด็กอยากรู้ 3 คำถาม เด็กและครูสนทนาเพื่อเลือกคำถามที่จะนำมาสำรวจตรวจสอบ โดยการได้เหตุผลประกอบ ซึ่งเด็กเห็นว่าต้องการเลือกคำถามที่ 1 คือ อวัยวะของปลามีอะไรบ้าง เพราะจะได้รู้ว่าลักษณะของอวัยวะของปลามีอะไรบ้าง และจะได้ไปสังเกตที่บ้านของตนเองได้อีกด้วยคำถามที่ 1 อวัยวะของปลามีอะไรบ้าง จุดประสงค์เพื่อศึกษาอวัยวะของปลา 1. ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ เด็กและครูร่วมกันสนทนาจากข้อสงสัยจนเกิดเป็นคำถามทั้ง 3 ข้อ และจากการสนทนาจนได้ข้อสรุปร่วมกันว่า เด็กสนใจและอยากรู้เกี่ยวกับอวัยวะของปลา เพื่อหาคำตอบตามที่เด็กสงสัยและอยากรู้ 2. รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน จากการที่เด็กและครูได้สนทนาร่วมกัน เด็กได้แบ่งกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 3 คน เพื่อตั้งข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับอวัยวะของปลา และเด็กร่วมกันบันทึกลงแผ่นชาร์ต หลังจากนั้นนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน 3. ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะเด็กหาข้อมูลและสอบถามเกี่ยวกับอวัยวะของปลาจากที่บ้าน โดยถามพ่อ แม่ และวิทยากรในแหล่งเรียนรู้ชุมชน ในเรื่องอวัยวะของปลา เพื่อให้เด็กเข้าใจมากขึ้น หลังจากนั้นเด็กและครูร่วมกันสนทนาและสรุปเกี่ยวกับอวัยวะของปลา 4. สังเกตและบรรยาย เด็กและครูร่วมกันสนทนาและสังเกตเกี่ยวกับอวัยวะของปลา โดยนักเรียนแบ่งกลุ่มทำกิจกรรม และบันทึกการสังเกต จากที่เด็กและครูร่วมกันสังเกตอวัยวะภายนอกของปลา สามารถสรุปได้ดังนี้ คือ ครีบ ตา รูจมูก รูทวาร หาง แผ่นปิดเหงือก 5. บันทึกผล จากการสังเกตและบรรยายผลเกี่ยวกับอวัยวะของปลา เด็กได้บันทึกข้อมูลเป็นกลุ่ม และออกมานำเสนอผลงานหน้าห้องเรียน 6. สรุปและอภิปรายผล เด็กและครูร่วมกันอภิปรายผล ถึงคำถามที่เด็กอยากรู้ คืออวัยวะของปลามีอะไรบ้าง แล้วเด็กสรุปเป็นผังความคิดด้วยตนเอง คำถามที่ 2 วิธีการทำปลาส้มทำอย่างไร จุดประสงค์ เพื่อศึกษาวิธีการทำปลาส้ม 1. ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการที่เด็กๆได้เรียนรู้อวัยวะของปลา และได้คำตอบว่าอวัยวะของปลามีส่วนประกอบคือ ครีบ ตา รูจมูก รูทวาร หาง และแผ่นปิดเหงือก ซึ่งเด็กยังมีคำถามที่เด็กสนใจต่อเนื่องคือ 2. รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กและครูสนทนาร่วมกัน โดยใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กเล่าประสบการณ์เดิม เกี่ยวกับวิธีการทำปลาส้มทำอย่างไร และช่วยรวบรวมความคิดในการทำปลาส้ม และวัสดุอุปกรณ์ในการทำปลาส้ม 3. ทดลองและปฏิบัติการสืบเสาะหลังจากเด็กได้ศึกษาวิธีทำปลาส้มแล้ว เด็กและครูร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับขั้นตอนการทำปลาส้ม และการแบ่งหน้าที่ในการนำวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องนำมาทำปลาส้ม 4. สังเกตและบรรยาย 5. บันทึกผล จากการที่เด็กได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้สวนป่าบ้านดิน ศึกษาจากอินเทอร์เน็ต และได้ลงมือศึกษาอวัยวะของปลาเป็นกลุ่ม และการทำปลาส้ม เด็กมีผลงานเชิงประจักษ์ที่ได้จากการลงมือทำด้วยตนเอง 6. สรุปและอภิปรายผล เด็กและครูร่วมกันอภิปรายผลเกี่ยวกับคำถามที่เด็กอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องปลาส้มเปรี้ยวได้อย่างไร ครูให้เด็กสรุปความรู้ที่ได้จากการทำปลาส้ม คำถามที่ 3 จะรู้ได้อย่างไรว่าปลาส้มมีรสเปรี้ยว จุดประสงค์เพื่อศึกษาความเป็นกรดของปลาส้ม 1. ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ หลังจากที่ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปว่าที่ปลาส้มเปรี้ยวนั้นเป็นเพราะสิ่งใด ครูจึงทบทวนความรู้เดิม จากที่ได้เรียนมาเพื่อทดสอบความเข้าใจ และหาคำตอบของเรื่องถัดไป 2. รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน 3. ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ครูแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม 3 คน ร่วมกันออกแบบการทดลองกิจกรรม ทดลองความเป็นกรด จากนั้นเด็กและครูร่วมกันเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทดสอบความเป็นกรดและความเปรี้ยวของปลาส้ม 4. สังเกตและบรรยาย นักเรียนได้ออกแบบตารางการทดลองออกเป็น 3 ครั้ง 3 วัน เพื่อทดสอบความเป็นกรดของปลาส้มในแต่ละวัน ดังนี้ ครั้งที่ 1 การทดสอบความเป็นกรดหรือความเปรี้ยวของปลาส้มที่เด็กได้ทำด้วยกระดาษทดสอบความเป็นกรดเบส โดยครูให้นักเรียนสังเกตปลาส้ม และทำการวาดภาพพร้อมบันทึกผลจากการทดลองความเป็นกรดของปลาส้มดังนี้ พร้อมบันทึกผลการทดลองความเป็นกรดของปลาส้มดังนี้ ครั้งที่ 2 การทดสอบความเป็นกรดหรือความเปรี้ยวของปลาส้มที่เด็กได้ทำด้วยกระดาษทดลองเป็นกรดเบส 3. การทดสอบความเป็นกรดหรือความเปรี้ยวของปลาส้มที่เด็กได้ทำด้วยกระดาษทดสอบความเป็นกรดเบส ทดสอบกับตัวแปรที่ทำให้ปลาส้มมีรสเปรี้ยวคือข้าวเหนียว โดยเด็กออกแบบการทดลองเป็น 3 การทดลอง เพื่อเปรียบเทียบสาเหตุความเปรี้ยวของปลาส้มดังนี้ 1. ทดลองใส่ข้าวเหนียว 50 กรัม 5. บันทึกผล จากการที่เด็กได้สังเกตและการทดสอบความเป็นกรดของปลาส้ม แล้วได้ทำการบันทึกผลด้วยตนเอง 1. ทดลองใส่ข้าวเหนียว 50 กรัม 2. ทดลองใส่ข้าวเหนียว 100 กรัม 6. สรุปและอภิปรายผล เด็กและครูร่วมกันอภิปรายผลเกี่ยวกับคำถามที่เด็กอยากรู้เกี่ยวกับเรื่อง จะรู้ได้อย่างไรว่าปลามีรสเปรี้ยวแล้ว เด็กได้สรุปผลการทดลองร่วมกัน ทดสอบและเปรียบเทียบความชอบของปลาส้มที่หมักไว้ 1 2 และ 3 วัน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับกลุ่มตัวอย่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูในโรงเรียนบ่อบุโปโลจำนวน 8 คน ผลปรากฏว่า ครูส่วนใหญ่ชอบปลาส้มเมื่อเก็บไว้เป็นเวลา 3 วันมากกว่า ผลจากกิจกรรมสืบเสาะระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ่อบุโปโล ผลปรากฏว่าเด็กนักเรียนสามารถตั้งคำถามแสดงความคิดเห็นร่วมกันสรุปผล จากกิจกรรมสืบเสาะสามารถตอบโจทย์ในยุคสมัยนี้ได้เป็นอย่างดี